สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักครึ่งเดือนแรกในเดือนพฤศจิกายนของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้าง มีเมษ มีสิงห์ มีธนู ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นเมษ สิงห์ ธนูในโหราศาสตร์ไทยหรือตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก EP ที่แล้วก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆเนาะ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึง ขอแค่ตัวคุณเองมีคนได้คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้นะคะ ไม่ว่าปัจจุบันคุณและเขาจะคบหากันในสถานะอะไรนะจ๊ะ มา ขอไพ่ให้ชาวธาตุไฟ รูปแบบความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นไงธาตุไฟ ควีนถ้วย ควีนถ้วย มีควีนถ้วย มีเก้าไม้ มีเดวิล มีไพ่ห้าดาบ สี่ดาบ คุณน่าจะ Emperor คุณน่าจะไปรักใครสักคนที่แบบ มันแน่นิ่ง สถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้อาจจะเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันด้วยเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานได้ เกี่ยวข้องด้วยเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานได้ หรือเขาเรียกว่าตำแหน่งหน้าที่การงานอาชีพเป็นตัวชักนำให้คุณและเขาได้มาคุยกันได้มาเจอกันอะไรแบบนี้ นะคะ แต่มันดูเป็นไพ่ไม่ มันดูเป็นไพ่คนไม่ค่อยได้คุยกันนะ มันดูเป็นไพ่คนไม่ค่อยได้คุยกันสักเท่าไหร่นะ มันมี5ดาบขึ้น มันมี4ดาบ มันมีความแน่นิ่งอยู่ประมาณนึงอะ คุยมั่งไม่คุยมั่ง บางท่านก็คือช่วงนี้ไม่ได้คุยเลย แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง toxic มันหลุดออกมาจากกันไม่ได้ ไพ่ขึ้น Devil รักแล้วรักเลย ชอบแล้วชอบเลย อินแล้วอินเลย แม้ว่า 1 ความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่มีสถานะ หรือ 2 ความสัมพันธ์นี้มีสถานะ แต่ว่ามัน toxic มาก มัน toxic มาก toxic มากจน บางครั้งอะ คุณต้องการความสัมพันธ์นี้แต่คุณเหนื่อย ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งคำว่าเหนื่อยอะ เหนื่อยคือเหนื่อยกับตัวเอง หรือเหนื่อยกับสถานการณ์นี้ก็ได้ แต่แบบ คุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่คุณไม่ชอบเลย เมื่อไหร่สถานการณ์นี้มันจะจบสักที เมื่อไหร่การรอคอยนี้จะจบสักที เมื่อไหร่ ความเหนื่อยนี้จะจบสักทีอะไรประมาณนี้ มีการตั้งคำถามกับตัวเอง อาจจะมีชาว มกรเข้ามาเกี่ยวข้อง ชาวเมษ ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ โอเค สถานการณ์ประมาณนี้ แต่ควีนถ้วยมันขึ้นมาใบแรกอะ มันต้องมีคนคนนึงรักอีกคนคนนึงเลยนะ รักมากอะไรเงี้ย แล้วก็ มีควีนถ้วยใช่ป่ะ ควีนถ้วยเป็นไพ่แบบเหมือนช้างเท้าหลังอะ ส่วน Emperor ก็ไพ่ช้างเท้าหน้าเวอร์อะ คนนึงแบบสั่งบงการ ในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย เอาแต่ใจอย่างเงี้ยได้ เพราะ Emperor เป็นไพ่เจ้านาย อารมณ์แบบนั้นอะ แล้วเอาความเป็นเจ้านายอะ มาใช้กับความรักอะ มาออกคำสั่งกับความรักอะไรประมาณนี้ เอานิสัยในการทำงานมาใช้กับความสัมพันธ์ ความรู้สึกของคุณ คุณรู้สึกไงกับเขาธาตุไฟ Temperance Temperance เป็นไพ่ปรับตัวนะ มี3ดาบ อะไร ไนท์ถือเหรียญ ไพ่แห่งความตึงหนืด Judgment ค่ะ ดังนรกชังหรือสวรรค์แกล้ง 7เหรียญ แล้วก็ไพ่ไนท์ถือไม้เท้า โอเค แล้วไพ่เขา เขารู้สึกไงกับคุณ มี Justice มี6ดาบ มี Chariot มี3ถ้วย มี Emperor มี8ไม้ โอเค แล้วก็มี8ดาบแอบอยู่ตรงนี้ ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่านี่ยังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ มาดูกันค่ะ โอ้แสง โอเค หน้าไพ่นี้นะ ชาวธาตุไฟ บอกแล้วว่ามันมีความเหนื่อย เห็นปะ เมื่อกี้ มันมีไพ่ความเหนื่อยขึ้น มันมีไพ่ความเหนื่อยขึ้น มีไพ่การห่างหาย การไม่ค่อยได้เจรจา ไพ่ความแน่นิ่ง ไพ่ความเชือนแช เกิดขึ้น พี่รู้สึกว่าคุณพยายามปรับตัวกับความสัมพันธ์นี้นะ ชาวธาตุไฟ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะมีเรื่องของความช้า เรื่องของความดีเลย์ ไม่ได้อย่างใจแน่นอน อะไรที่มันช้าเนี่ย มันไม่ใช่ สไตล์ของธาตุไฟอะ ธาตุไฟจะเป็น ความเร็ว นะคะ ความเร็ว ความไว ชัดเจน อะไรอย่างเงี้ย ธาตุไฟก็จะเป็นหนึ่งในธาตุของความชัดเจนแบบนั้น ถ้าความเร็วพี่จะนึกถึงธาตุลมกับธาตุไฟนะ ลมกับไฟนี่จะค่อนข้างเร็ว ความสัมพันธ์เนี้ย มีความไม่ได้อย่างใจ ในเรื่องของการปรับตัว หรือในเรื่องของการเลื่อนสถานะ คือมันเหมือนมันไม่ดีขึ้นสักทีอะ ในความรู้สึกของคุณอะสถานะมันไม่ขยับ ถ้าคุยกันมาตั้งนานมันก็ยังอยู่ที่เดิมอะ มันมีอะไรบางอย่างที่ มันต้องใช้เวลา แล้วคุณแอบมีความรู้สึกว่าถ้าสมมติความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้มีเรื่องหน้าที่การงานเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือมันไม่ได้มีเรื่องนู่นนี่นั่นเข้ามาเกี่ยวข้องอะที่เป็นตัวกลางในความสัมพันธ์อะคุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ไปไหนเลยหรอ อะไรแบบนี้ค่ะ มันไม่ไปไหนเลยหรอ มันไม่เดินหน้าเลยหรอ มันอยู่กับที่เลยหรออะไรเงี้ย ซึ่งแน่นอนมันขัดใจคุณ มันขัดใจ ใจคุณเนี่ยอยากจะไปพุ่งเข้าไปละ ในความสัมพันธ์นี้ นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยมีเรื่องราวของความขัดใจเกิดขึ้น ในส่วนของตัวเขานะคะ ในส่วนของตัวเขาคนคนนี้เขาไม่ได้มีความรู้สึกความสัมพันธ์นี้มันช้านะ เขามีความรู้สึกว่ามันก็ไปต่อของมันได้เรื่อยๆอ่ะ พร้อมเจอหน้าพร้อมคุยอะไรอย่างเงี้ย อยากคุยงานก็มา อยากเจอก็มาอะไรอย่างเงี้ย คือณปัจจุบันคนคนนี้เขาคิดกับเราแบบนี้ เป็นไปได้ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้า คุณมีความรู้สึกว่าอุ้ยมันช้ามันนู่นมันนี่มันนั่นลองปรับเวลาดู แล้วก็นัดเจอ พี่รู้สึกว่าคนคนนี้เขาอยากเขาเจอคุณได้ เขาเจอคุณได้ในเวอร์ชั่นของคนทำงาน เวอร์ชั่นเพื่อนพี่น้องเจอได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะคะ 8ไม้เนี่ย คือตอนนี้หน้าไพ่ยังเป็นไปในโซนที่มันค่อนข้างโอเค แม้จะไม่ค่อยได้อย่างใจเรามี3ดาบตรงนี้ ไม่ค่อยได้อย่างใจเรา แต่8ไม้ตรงนี้มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า มันมีการทักแชทหนักขวา หรือมันมีการพูดเยอะคุยเยอะการ take action เยอะ คุณอาจจะต้องระมัดระวังตรงนี้นิดนึง ณ ปัจจุบันน่ะ มันยังอยู่ในโหมดที่ เขายังรู้สึกโอเคกับเราอยู่ คือกลางๆ คุณยังไม่ได้ negative ในสายตาเขา เพราะฉะนั้น ไอ้เรื่องการทักแชทหรืออะไรก็ตามระมัดระวังในเรื่องของการพูดคุยและภาษาที่จะสื่อสารออกไป เพราะพอหน้าไพ่ขึ้น3ดาบตรงเนี้ย บางครั้งอ่ะด้วยความที่เป็นธาตุไฟอ่ะ บางทีเราส่งข้อความไปหรือเราทักแชทหรือเราคุยอะไรไปอ่ะ ให้ระมัดระวังว่าบางทีมันอาจจะเป็น wording หรือประโยคบางอย่างที่ ไปเป็น emperor เขา เพราะตอนหน้าไพ่พลังงานหลักเมื่อกี้มันขึ้น emperor มา เหมือนออกคำสั่งหรือเป็นประโยคที่เหมือนแบบเป็นเจ้าเข้าเจ้าของใดๆให้ระมัดระวังด้วย เพราะตอนนี้แถวมันยังไม่เสีย แถวในความรู้สึกที่เขามีให้เราเนี่ยเป็นแถวไพ่ที่หน้าตาดีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราสร้างภาพนี้ต่อไปก่อนนะ ชาวธาตุไฟคุยกันตามนี้นะ อย่าไปบอกเขาล่ะ อ่ะ ต่อมา ในความสัมพันธ์ถ้าณปัจจุบัน คนคนนี้คือคนที่สร้างความเหนื่อยให้กับคุณในเวอร์ชั่นที่แบบ จะไปต่อดีไม่ไปต่อดี ไอ้เวอร์ชันแรกยังไงก็ไปต่อ แต่เวอร์ชันหลังไม่ได้อยากไปต่อเนี่ย พี่มีความรู้สึกว่า คุณกำลัง heal ตัวเอง คุณกำลัง heal ตัวเองนะ พยายามปรับตัว พยายามทำความเข้าใจ พยายามเรียนรู้ให้ได้ว่าเมื่อถึงเวลาในเวลานี้เราควรทำอะไร เวลานี้อาจจะเป็นเวลาที่เราเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการเงินของเราก็ได้ และมันอาจจะไม่ใช่ช่วงที่เราสามารถที่จะ happy กับเรื่องของความรักอะไรประมาณนี้ คุณพยายามเข้าใจอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ พยายามมุ่งหน้าไปอย่างในสิ่งที่มันควรจะเป็น ควรจะโฟกัสในเวลานี้ หน้าไพ่ของตัวเขา ในส่วนของความรู้สึก เขาพร้อมเป็นกำลังใจให้คุณนะ เขาเห็นคุณจริงจังมากขึ้น เขาเห็นช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกัน เมื่อไม่ค่อยได้คุยกันน่ะ มันมีความห่าง มันมีความคิดถึง แต่ยังอยู่ในเวอร์ชั่นเพื่อนอยู่นะ พี่มองว่ามันสามารถคุยกันได้ <coughs> สามารถคุยกันได้ สามารถนัดมาเจอกันได้ มากินข้าว มาเลี้ยงข้าวอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อคุณถอยออกมาจากความสัมพันธ์มันเลยจะเป็นลักษณะประมาณเนี้ย เพราะความสัมพันธ์ที่ดีมันจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เหมือนมันใกล้กันจนเกินไป แต่มันต้องมีระยะห่างที่พอเหมาะ การ take action ในความสัมพันธ์นี้ตอนนี้ ชาวธาตุไฟ เด็กถือถ้วย เด็กถือถ้วยคือไพ่รักน้อยๆ เด็กถือถ้วยคือรักน้อยๆแต่รักนานๆนะ เด็กถ้วย8เหรียญ 1ไม้ คิงถ้วย 10เหรียญ แล้วก็ไพ่7ถ้วย ในหน้าไพ่นะคะ บอกแล้วแถวในความสัมพันธ์มันยังไม่เสีย เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเขาพิจารณาแล้วว่าสิ่งที่คุณมอบให้เขา ความเป็นตัวของตัวเองของคุณในประมาณหนึ่งที่รู้จักรักษาระยะห่างในความสัมพันธ์น่ะ แล้วทำให้เขาไม่อึดอัดอ่ะ หน้าไพ่ในการ take action น่ะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คำว่ารักน้อยๆ แต่รักนานๆ มันจะเกิดขึ้น คุณคือคนหนึ่งคนที่ค่อนข้างโดดเด่นใน choice ในทางเลือกของเขา แน่นอนเราปิ๊งเขาชาวบ้านก็ปิ๊งเขาเหมือนกัน ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่คุณคือหนึ่งในคนที่โดดเด่น และ มีศักยภาพมากพอที่เขามีความรู้สึกว่าตอนนี้คุณคือหนึ่งในคนที่เข้ารอบ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนคุยหลายคนนะ จากในหน้าไพ่ที่พี่เปิดมา มันไม่ใช่หน้าไพ่ของคนเจ้าชู้ทุกคน มันเป็นหน้าไพ่ของคนที่ฉันอยู่ของฉัน แล้วมันมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา คุณนึกออกไหม คุณต้องเข้าใจว่าคนบางคนมันเกิดมาป๊อป มันก็ป๊อปจริง อะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่คุณไปชอบเขาไปปลื้มเขาอะ เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นอย่างนั้นไง เพราะฉะนั้นจากที่เห็นน่ะ แถวมันยังไม่เสีย พยายามรักษามาตรฐานนี้ของคุณไว้ นะคะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่แบบถ้าในอนาคตคะแนนคุณยังไม่ได้ลดเนี่ย โอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในระยะยาวสถานะใหม่ๆนะคะ ที่เขาอาจจะชวนคุณไปร่วมทำงานด้วยกัน จอยธุรกิจด้วยกัน สัมมนาด้วยกัน หรือไปนู่นนี่นั่นด้วยกันน่ะ มันไม่ได้มาจากความจำเป็นในเรื่องของงานหรอก แต่มันมาจากใจของเขา ที่อยากจะดึงคุณเข้ามา ไม่จำเป็นต้องเป็นคุณก็ได้ แต่เขาอยากให้เป็นคุณ แนวโน้มความสัมพันธ์นะธาตุไฟ มีไพ่ Hermit 9 ดาบ Death The Star Judgment แล้วก็ไพ่ Emperor ในหน้าไพ่และ3ถ้วย หน้าไพ่มีโอกาสมาเจอกัน มันจะมีคนแตกแถวในความสัมพันธ์ที่รอไม่ได้ ถ้ารอไม่ได้ ระมัดระวังจะเสียความสัมพันธ์นี้ไป คือเดินเกมผิดอะ ง่ายๆ เพราะฉะนั้นอะในบางเคสมันต้องค่อยๆเดิน เราเริ่มชอบเขาก่อน ก่อนที่เขาจะชอบเรา บางครั้งมันอาจจะเป็นอย่างนั้น มันจะมีคนเครียด คนวิตกกังวล คนนอย คนไม่เอาแล้ว แล้วก็ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไป แต่ความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่จะได้ตอนไหนรู้ป่ะ ด้วยหน้าไพ่ลักษณะประมาณนี้มันจะได้ตอนที่คิดว่าไม่ได้แล้ว ก็คือแบบช่างมัน คุณช่างมันกับความสัมพันธ์นี้ไปแล้วอะ ไม่ใช่ว่าแบบ เขาเรียกว่าไงนะ มันคือโหมดความปล่อยวางที่ไม่ได้สนใจว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปในทิศทางไหน แต่คุณแค่เป็นธรรมชาติของคุณ ไม่ต้องใส่ความพยายามไปเหยียบคันเร่ง พอคุณไม่ได้เหยียบคันเร่ง คุณปล่อยมันไปตามธรรมชาติอะเมื่อถึงเวลาความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ สำเร็จเป็นไปได้ แต่ในใครที่เหยียบคันเร่งในความสัมพันธ์ เพราะมันมีความเครียดวิตกกังวลนอยนู่นนี่นั่นน่ะ มันมีเกณฑ์ที่แบบพอมันยังไปไม่ถึงอ่ะ มันจะสอบตกต้องระมัดระวัง ธาตุไฟคุณต้องระวังข้อนี้ให้ดี เพราะมันจะมีหลายๆเคสมากๆเลย ที่มันเหมือนประมาณว่าจังหวะมันยังไม่ได้อ่ะ แล้วแบบพลึบไปก่อนเลย มันก็จะกลายเป็นเหมือนแบบ พลาดในความสัมพันธ์ทั้งๆที่จริงๆแล้วว่ามันอาจจะเป็นคู่ที่โอเคก็ได้ พี่แนะนำถูกไหมเนี่ย ขอไพ่หน่อยดิ ขึ้น Chariot ใช่ ความสัมพันธ์นี้มันทรหด คิงเหรียญถูกเลย ช้าๆ ต้องช้าๆนะทุกคน 9ไม้ 7ไม้ แล้วก็เป็นไพ่ แปดไม้ จริง คุณต้องรู้จักรักษาระยะห่าง คุณต้องใช้เวลากับความสัมพันธ์Chariot เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความแตกต่าง และบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างอดทนทรหดประมาณนึง จะอดทนก็ได้ ถ้าคุณคิดว่านี่มันคุ้ม หรือคุณจะไม่อดทนก็ได้ ถ้าคิดว่ามันไม่คุ้มอ่ะ เสียเวลา ขึ้นอยู่กับเราเลย แต่จากหน้าไพ่อ่ะ ถ้าคุณคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันคุ้มค่าแก่การรอ คุ้มค่าแก่การอดทน แล้วก็เหมือนประมาณว่า จริงๆมันไม่ต้องอดทนมากอ่ะ มันคือการที่คุณเอาตัวเองไปโฟกัสกับเรื่องอื่น แล้ววางความสัมพันธ์นี้ไว้ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ สุดท้ายมันจะได้ อดให้เป็นรอให้ได้ แล้วสุดท้ายมันจะเดินหน้านะ ลองดู โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักครึ่งเดือนแรกในเดือนพฤศจิกายน หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผ่านเข้ามาชมคลิปนี้แล้วมันตรงกับสถานการณ์ช่วงนั้นของคุณนะของชาวธาตุไฟนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ <coughs> Subscribe ไลค์ คอมเมนต์ อย่าลืมกดกระดิ่ง พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ